ต่ออีกสักหนึ่งข่าวครับผมกับการประกวดวงดนตรีเยาวชนชิงแชมป์แห่งประเทศไทยระดับนักเรียนและนักศึกษากันครับ งานนี้ครับกับนครสวรรค์มิวสิกอวอร์ดครั้งที่ 2 ครับจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ครับร่วมกับทางบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีแห่งประเทศไทยครับและสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับรวมถึงองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ครับเปิดเวทีให้กับเยาวชนที่อยากจะก้าวสู่วงการเพลงครับที่เจ๋งก็คืออย่างนี้ฮะ
ครับ
คือไม่มีกำหนดแนวครับพี่วินครับพี่ลูกครับ
โอ้
เก๋มาก
คือคุณชอบแนวไหนเล่นมาเลยนะครับกติกาง่ายๆก็คือว่า1ครับผมต้องฮะส่งเพลงมาให้ฟังกันขอเป็นเพลงสดนะฮะเล่นมาเลยแบบช้า1เพลงเร็ว1เพลงนะครับใช่ไหมครับพี่ลูกแก้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องเป็นเพลงที่วงสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่เลย สมัครได้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ วงที่ผ่านการคัดเลือกเนี่ยจะได้มีการมาเวิร์กช็อปนะ ก่อนจะชิงแชมป์อีกครั้งในวันที่ 26 มิถุนายนที่หอประชุมนานาชาติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่แฟนเพจ Facebook คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ได้เลยโอ้ดีมาก
เห็นบอกว่าเงินรางวัลรวมนะครับกว่า
ค่ะ
100,000 บาทนะครับ
โอ้ครับ
แล้วก็คณะกรรมการเนี่ยเขาก็มีการเชิญมาครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้บริหารโปรดิวเซอร์จากค่ายเพลงและสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยคือถ้าวงไหนขึ้นเล่นปั๊บบางทีถ้าสมมตินะไม่ได้รางวัลแต่โดนใจคณะกรรมการ
ค่ะ
เขาโอกาสแจ้งเกิดนะ
อ๋อ
เผลอๆ
แมวมอง
ใช่
เร็วกว่าอีกนะ
จริงครับจริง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 ก็เป็นใบเบิกทางที่ดีนะฮะ
นะครับ ใช่ครับผมก็ย้ำนิดนึงครับว่าพวกเราเนี่ยอดครับพี่
ค่ะ
อ้าว
เฉพาะเยาวชน
โอ้โห
16 ถึง 25
คาดไปไม่กี่เดือน
กลับมาก่อน
แม่กล้า
อ๋อ
เกือบครบรอบนะเกือบครบ
จริงๆ
โอเคโอ
รอบแล้ว
แล้วก็
เคค่ะ
อ้าว
ต้องรวมกันครบ8คนด้วย
อ่า
สนใจก็ไปตามดู
อ๋อ
ครับ
กันได้กันละกันนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับที่ Facebook คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์คร
คัรับวันนี้
บ